บ่
พี่บ่บัด
พังไปนั่น
โอ้โต
อ้าวลงรถแล้วนี่ ใช้หมู่เดี๋ยวเขารถก่อน
หืม
ไปตีมันนั่นก่อน
คักอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย นั่นบ่ได้เห็นเพิ่นเป็นดอกเนาะเพิ่นหากะบานมื้อนี้ได้นี่
มา น้ำยังทันได้
กอกมรกตพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็เป็นดอก
ไปที่
เป็นสองดอก เปิดภาพมามื้อนี้ก็เห็นกอง เพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะพี่น้องเอ้ย จะเบาะจะแวะอยู่เนาะ <laughs> เพิ่นมาดินแห่บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุง เปิดภาพมามื้อนี้ก็พากันป้อตาดินขี้ตมบ่เนาะ
เออนี่ต้อง
<laughs>
โอ้เร็วเร็วเร็ว
อ๋อ
เริ่มเริ่มเริ่ม
เร็ว
โอ้
เจ้าเจ้าเจ้าโอ้
ทางนี้อีกเนาะอ๋อ
เออ
เฮ้ย
นี่ฟังนี่
เอาที่ขึ้นมาได้ดิ
เออนี่มาทางนี้ก็ได้
บ่มีแนวขึ้นได้ติ
ตอกแล้วตอกแล้ว
เออนี่
ตอกยัง
ตอกรัดแถวนี้ นี่รัดตรงนี้
กำลัง
งานละ
ลงมือกันเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาอีบ่แห่มาอีบ่
เออ
เทกันเปื้อน
เอาเอาอีก
พระเจ้า
ป้าเพิ่นห้อง
เขาจะคนนับคนดิน
โดยมือคนดินนะเป็นคุณน่ะเนาะ
โชคเองใช่ปะ
บริการส่งแห่ส่งใส <laughs> เทต่อกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เฮ็ดต่อกันอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากหยุดสองมื้อเนาะสองบ่คือสามตุ
หืม
สองมื้อบ่คือสามมื้อเฮาหยุด
สองหรือสามพื้นเลย
หมองนี่นะ
ประ
สามมือ
มาณสามเนี่ยเนาะ
หยุดสามมือมือสี่ต่ออยู่
ตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าอัน
เอาไปเลย
เครื่องมาเนาะปูนเปิน นู่นนี่นั่นพี่น้องเอ้ย แห่ทรายมาเฮ็ดต่อเลย เทกันเปื้อน โอ้พังนั่นก็เทเรียบร้อยแล้วเนาะ
เนี่ย
มารอบสองนี่มีสามบัดนี้เนาะ <laughs> มีสามคนงานหนักพี่น้องเอ้ยเทพื้น
มันนักคนได้นักก็สองคนเกินสองคนได้ดิ
เมื่อย อยู่สองคนเฮ็ดสองคนพากันจมเจ็บแอวเจ็บชังนึกทึกว่า
เอาคนเพิ่มอีก
<laughs>
นักได้
เผื่อคนเผื่อหยังเนาะมาเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วนะมื้อนี้เทอันนี้เนาะ
ว่าท่านแล้วว่าจะให้เรียกนี่นะ
เพราะว่าคือเห็นกองไว้พี่อีก มาเฮ่เพิ่นห้อง
มาเฮ
<laughs> มาเฮ่มา
ใช้ใช้ไว้ใช้
ความเลยความเยอะ
เฮ้ยทางไหน
นี่บ่
พี่บ่บัด
เออพังไปนั่น
โอ้โต
อ้าวลงรถแล้วนี่ ใช้หมู่เดี๋ยวเขารถก่อน
หืม
ไปตีมันนั่นก่อน
คักอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย
เออ
เพิ่นตีขอบไว้แล้วก็
ทำนั่นแหละ
แช่ ปูน กับอัน แห่เนาะพี่น้องแห่ทรายผสมแล้วก็แช่ไว้นี่มาไว้เนาะเพิ่นเอิ้น มาแห่ <laughs> โอ้ ผู้น่ะสมวนเพิ่นก็ตามมานำ
ไปยังไกลๆเทิงมันกู ถ้าต้องลงมันแหงเลยนะ
เออยันไปป้ายันหนีป้าบ่
อุ้ย เออดีใจ
เอ้า
ไปจะ
นี่นี่นี่
โอ้
นี่
<laughs> คักนะเนาะแบบบ่ได้ใส่เกิบแบบนั้นเลยนะเนาะแบบนางแท้เลยนะเนาะอันนี้ของแท้นี่ของแท้แล้วนะ
ของแท้
ของแท้เนาะ อันนี้พวกนี้เป็นของเทียมเนาะนี่นะ
ของเทียม เออคักคักคักพี่น้องเอ้ย
นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากรรมกรใหม่มันบ่จักดอกเหยียบ
เบิก ได้เบิกได้
เนาะ
ได้เบิกให้มาใหม่ยันดูได้ยันเสียเงินนั่นชื่อเกิดให้ชื่อว่า
ดีกว่ารถดิ โอ้ย
หรือว่าจะว่าเรามาขนชายให้ชื่อจักที่รถใช่เราเฮ็ดเลยวะ
ผ่านงานก่อนชื่อให้
เกิบแล้วก็สนเข้าเอาติ
คนเข้านะ
แบบคุ้มค่าเลยนะใส่เนาะ
เราใส่ ของแท้รถ
หนังแท้ด้วยนะบ่แม่นหนังปลอมคือหมู่อีก
ยันเป็นผลงานปะ
แล้วผลงานป้าก็ไม่ใช่ไม่ใช่ช้า
เปิดแบงค์กว่าเนี่ยทำลายแล้ว
โอ้ย
พอใจหันหันไม่ได้แล้ว
<laughs>
โอ้หันใจแล้วตายแล้ว
เบิ่งมาเบิ่งมุมนี่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะว้าคือเสียงหมอลำแท้อยู่ข้างในอ่ะ อืม <laughs> หมอลำถึงๆอยู่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยอยู่มุมนี้อีกเนาะ
ว่าจะลองอยู่
อ๋อ ก็ได้ก่อยทั้งนี้นะพี่น้องเอ๋ยเนาะจังได้เอามาพี่ อยู่มุมนี้อยากแคบแน่พี่น้องเอ๋ย
ใช่ว่าจะ
ได้ใช่พอแล้ว
ฮะ เออสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
โอ้ เออ เนาะ คน ช่างคนเติบเข้าตลอดเนาะ หันใจก็ยังบ่อยากให้หันใจพี่แต่ว่าบุกอย่างเดียว
<laughs> ย่านปูนแห้งว่าเนาะ
ย่านปูน
เออปูนแห้งแต่ขล้นบ่ได้เด้เป็นความเล่าแล้ว
ให้ควรไปเรื่อย
<laughs> เสียงดังแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมือเทพื้น
โอ้
อ๋อเจ้า
เอาน้ำปั่นมาให้พ่อบ่น่ะ
เสริมเลยนะเนาะ
อ๋อเถิมเลยเนาะ
เรามีเวลากินอยู่บ่
เสริมเลย
บ่มีเลย
ถ้าบ่มีเนี่ยให้น้องเคยกินถ่าก็ได้ดอก
กินได้แล้วเขากินได้เขาไม่อยากตายค่อย
แห้ง
เจ้าพูนน้ำหนัก80กว่าเนาะ
เฮ้ยเขาดิ
ค่อยบ่าวผมนัก80 กว่าเนาะค่อยว่า 50นึง
ว่าไปหาหอยใหม่เสียวลอกเอาแฮะ
เออเรียกพุ่นนะห้ามไปตั้งมันเถอะ
ผู้นะผู้หอยไว้ผู้นั้นตะปูนั่นหาที่ยั่วทั้ง
ค่อยบ่อ้วนไปแล้วเนาะค่อย
อยู่แฮก่อนพี่
บ่ตรงนี้ เฮ้ทั้ง
เอาเหียมาใส่เนาะ
นะโอ้ต้นตะปู
การเล่นของอ้วนยังบ่ตายเกินไปอันผู้ลดความอ้วนที่มันสิลำบาก
นั่นแล้วบ่อนเราเคยหอยไว้นะ
จะ80ลดลงยากได้กว่า 50
บัดยามบ่เห็นแนวกินนะอยากลดอยู่ความอ้วนนะบัดยามเห็นแนวกินนะเกี่ยบ่อื่นก่อนนะ
อิ่มท้องไปทางกู
เออ
ลดท้องไปทางกูเว้ย
เออ ว้าต้องตัวนี้บัดนี้เนาะ
คุณละไปทางนั้นบ่หรือว่านี่ไหนไปคุณแล้วไปทางนั้นก่อน
เออ
โอ้ไปคนพุ่นออกมาติ
ไปเอาทางนั้นแล้วเดี๋ยวมานวดพวกนี้อีก
อืม
หมองนี่ยันน่าจะเป็นอีกกองนึงมันคักแท้อยู่มุม
คนเบิ่งมันบ่ได้เฮาก็
เดี๋ยวนะมันบางก็ได้
บ่บางแล้วเอานาตัวนี้บ่ไหวดิ ตัวนี้ต้องเจิดลงเลย
ตัวนี้นะ
ตัวนี้ต้องเจิดลงไปใช้เอานาขึ้นมาทำที่พู
บ่ให้มันสลบลงไปหาหมอนั่นเด้
มันต้องเจิดลงมานี่
กวดออกมาเลยเนาะ บัดเทแล้วก็เบิ่งสะอาดโลดเนาะพี่น้องเอ้ย
สะอาดอยู่
ตั้งเป็นน้ำมันเน่นดีดอก
เดี๋ยวคนเฮาเนี่ยเป็นยากก็ยากไปคิดอีได้ก็มีแห้งโลด
อืม
เห็นแล้วก็สะอาดได้ขึ้นมาก็งามโลดได้
งามด้วยล่ะ
คือรถติ <laughs> หลังจากที่เทแล้วแล้วก็สิได้ติดกะโหลพี่น้องเนาะ ติดกะโหล กะโหลเฮาก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นได้หินพี่น้องเอ้ย เป็นได้บ่แสนเพิ่นเลือกเนาะ ที่แม่น้องอนนท์ว่าสิเอาอันสีเอาเข้มกว่านี้หน่อยนึงแต่บัดนี้บ่แสนเพิ่นว่าได้เลือกตัวนี้แหละเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นมักตัวนี้ก็เลยตามใจบ่แสนพี่น้องเอ้ยได้ตัวนี้มา
ไปหาน้ำอ้อยมาเลย
โอ้กกอันนี้เฮา
คือว่าเอาตัวนี้บ่
มีดอกสองดอกเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ย
คือตัวนี้มันนี่เลยว่ามันต่อกัน
แม่น้องอนนท์บ่ได้เห็นอันบ่ได้เห็นเพิ่นเป็นดอกเนาะเพิ่นหากะบานมื้อนี้ได้นี่
มา น้ำมันทันได้
กกมรกตพี่น้องเอ้ย
เป็นเลยเนาะ
ตัวนี้ก็เป็นดอก
เดี๋ยว เป็นที่หนัง
เป็นสองดอก
มายุ่งยุ่งเลย
เอามีแต่โชคแต่ลาภเนาะ
ไปดึงไล่ มานะได้
มันจะเอาพวกนั้นออกมาเนาะ
ตัดแค่น่ะไปหาข้างนั้นแล้ว
เอาเอา เอาแห้งออก
เอาจากได้มันได้เป็นลำดับแล้วก็ตีหมอนี่หมอนี่มันอ่างใหญ่เด้
รับ อย่ามาเลยเนาะ อย่ามาเลยเนาะ
เออมันบอกว่าง่ายหมอนั่นมาอีกวะ
กวนแต่พุ่นออกมาพี่นะเนาะว่าได้กันเนาะหย่อมาพี่
เอาตัวนั้น เทตรงนั้นตรงนั้นจะได้ยุ่งจะล่อได้ออกเขา มันต้องตรงนี้ครับ ยุ่งจะล่อ
บัดเพิ่นเทแล้วได้โค้งมาพี่ได้บาทนี่ลูกเอ้ย
โค้งนะหมานี่ปิดตัวนั้น
ปิดบาบาท <laughs> เอาคันเจิน
คิดตัวนั้นแล้วว่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวเพื่อนแตกแล้วบัดนี้
เขื่อนแตก
แล้วกัน
ใส่น้ำลายเขื่อนแตกแล้วมันอิ่มเลยเด้เนาะ
คุณพูดเอาไปพูดไปพูดเนาะ
มอดก่อนก็ได้ตัวอ้วนจังดึงไป
ไปหวดตัวนั้นก่อน หวดตัวนั้นก่อนไหนนั่นก่อนดิ
มอดจังบ่เฮียสะไปวะ
ที่ห้องน้ำไป
มื้อนี้ก็แบบ ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะบรรยากาศเนาะแบบแดดสงัดมื้อนี้
เอาไปปุ้ยแล้วมันนี่แหละน้องเลย
คืนนี่คือสีมีลมนะคืนนี่เนาะ
แม่นประมาณนั้น7 โมงบ่ลมมาเนาะคืนนี้โอ
โมง8 โมง้ 7 โมงปลายแหละ
มา ตัวนี้มันเทเกยมานี่เลยนั่นนี่เนาะ
อันนี้เคยวันนี้
อันนี้ก็จะได้เห็ดคลองน้ำพี่น้องเอ้ย เป็นคลองน้ำออกไปพี่เจาะออกไปนี้เนาะ เจาะออกไปนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้เห็นบอลนะดิ
ใกล้สิเห็นแบบว่าแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้ว <laughs> บ่เกิน3 มื้อนะเนาะประมาณนั้นนะเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
แต่มาติดกะโลยัง เพื่อตัดเพื่อหยังเพื่อแน่เพื่อหนังยันว่ามันช้าเนาะประมาณ2 มื้อ คือมื้อนี้ก็เทพื้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
มื้อนี้เพราะว่านั่นเลยพี่โย ไปติดแล้วบอกว่าเดี๋ยวทาสีก่อนเลยทากันชั่วทาพื้นเทพื้นก่อน
เทพื้นก่อนเนาะ ทาสีอีกเด้เนาะ
หัวได้ปะ หัวในเรื่องมันน่ะ
ไป
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ สิอัปเดตให้ป้าดุงเบิ่ง เรื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อใดเฮ็ดหยังนำแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เทพื้นซะก่อนมื้อนี้เนาะ
มันบ่หลอนเบิ่งมันไม่ได้หลอนนะ เนี่ยมันบ่
น้ำไหลไปพุ่นได้ติเห็นดินเฮแล้วบ่ <laughs> เรากวดคักแล้วเราไปเห็นดินเฮแล้วเราให้อีกแล้ว <laughs> พอบ่ปูนเทเฮาตุ ปูนเทพื้นเฮาพออยู่บ่
พออยู่
พออยู่หรอวะ
แต่ว่ายังเป่านึงกับเครื่อง
ยังเหลือสอบหนึ่งกับตัวนี้บัดเนาะสอบครึ่งเนาะ
เอาไปพุ่น เอาให้มันเข้ากันเนาะ
สอบหนึ่งกับครึ่ง
โอเค นี่เฮไปก่อน
ให้ไปพุ่นเจนั่นเนาะ
ไหล
นี่แต่ กวนตัวนี้ใส่ล่อไปพุ่นเลยก่อน
โอ้รออยู่พุ่นนะ
ไปได้บ่
เข้าอยู่รถ
<laughs> แคบหน่อยเนาะหม่องนี้ก็
โอ้ยแค่นี้อยู่ ว้า
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาซะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะแม่น้องอนนท์มา อัปเดตเนาะร้านค้าน้อยร้านค้าจิ๋วเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยยัง กำลังเทพื้นเนาะกำลังเก็บความเรียบร้อย ให้เป็นตะเบิ่งเป็นตะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เป็นนั่นตะเบิ่งพอสิได้แบบว่าลูกค้าเห็นก็เป็นตาอยากแว่เข้าโลดหั้นนะ <laughs> ใครกลัวอายุอะยะได้เนาะ <laughs> กำลังเก็บความเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วใกล้สิเป็นความจริงแล้วเนาะ
แม่นแม่นใกล้แล้ว
ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย
บ่นานเกินรอ
บ่นานเกินรอ <laughs> เดี๋ยวว่าเห็นแล้วพอดีหยุดปีใหม่เลยนะเนาะ
โอ้ยถึงว่าแล้ว
พอดีกระเทิน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วมื้อนี้
วันที่ 6มันนี่
ที่6บ่
แม่น
โอ้
เจอได้เงินเดือนเนาะ
<laughs>
พวกนี้เดือนนี่จักได้วันไหน
<laughs>
ไหน
พวกนี้เงินเดือนนี่จักวันจักมื้อได้ป่ะ
ก็นับมื้อแล้วติ
นับมื้อแล้วทาง
จักได้ดิ
บัดพอได้เงินแล้วถามจักมื้อหยังจักวันที่หยังดิ
มีแต่ว่าตะเวนทำเนี่ยมันมือทั่วกว่า
ตอนเงินเดือนนั้นออกชื่อให้ยังวันที่เช้าไปชื่อขนาด
ได้ง่ายนี่ ตั้ง
เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่เดี๋ยวอัปเดตให้ป้าดุงเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เทพื้นซะก่อนเนาะ เทพื้นมื้อนี้ก็น่าจะแล้วอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็มาเพิ่มอีกคนนึงกรรมกรเฮาก็ ไว้ลื่นกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคนหนึ่งก็สมคนหนึ่ง
หลังส่วนนั่งครับ
พี่น้องคลิปนี้ก็ทำลาไปเด
พัฒนาปานนั้นแห้ล้วเริ่มมีงานมีการเอาน้องมานำเริ่มได้คนหนึ่งมาอีกได้
อเนาะ ขอบุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ
จบมานี่เฮ้ยคนหนึ่งจะเป็น 3-4 คนไปเรื่อยไปครับ
<laughs>
เริ่มมีงานเด้เริ่มมาสิมีพอใช้ได้ก็หาคนงานนำได้บัตร
เพิ่มไปได้ติ
เพิ่มแล้วบัตร
รับงานไปเลยคนงานเพิ่มไปเรื่อยๆงานแล้วไวไปเรื่อยรถหน่วยเด้เนาะ
รับงานไปเรื่อยแล้วบัตร มีไม่มีมือ รอลอมตัวเองขึ้นมาเป็นช่างแล้วอ่ะ
กลุ่มช่างนี่ช่างนี่ได้บ่ อ้าวเนาะ ให้ได้งานหลายๆ สามได้ลงนาโดดอยู่เนาะ ว่าได้เงินซื้ออันปุ๋ยซื้อน้ำมันอยู่บ่จัก
พอได้เงินหาเงินลงไร่ลงนา
หาเงินลงไร่ลงนาซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันนี่ก็โจ้ บ่ธรรมดาได้เนาะ <laughs> เว้าไปยืดยาวไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไปแล้วเนาะ สบายดีเด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ โดย